คำเตือนผู้ชมที่รักจ๋า คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม และมีเนื้อหาที่จัดทำเพื่อความสนุกของผู้เล่นเพียงเท่านั้นนะจ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะบุคคลใดที่เข้ามาช่วยกดติดตาม
MeFah
ฟ้า
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการป้องกันความปลอดภัยในการท่องเน็ตนะคะ และการเข้าถึงข้อมูลต่างๆของเราในการเข้าเว็บนะคะ วันนี้งั้นวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำอย่างไรในการท่องเว็บได้อย่างปลอดภัยนะคะ ขั้นแรกนะคะ เข้าไปในการตั้งค่านะคะ พอเราเข้ามาในการตั้งค่านะคะ เราจะเจอหน้าของการตั้งค่านะคะ เราก็เลื่อนลงมาค่ะ พอเลื่อนลงมานะคะ เราจะเจอการจัดการแอป แล้วก็คลิกเข้ามาในการจัดการแอปนะคะ พอเราคลิกเข้ามาในหน้าการจัดการแอปนะคะ แล้วก็กดที่การแสดงกระบวนการของระบบนะคะ พอคลิกเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเจอโคม พอเจอโคมนะคะ เราก็บางคนก็เป็นโคม บางคนก็เป็นซาฟารีนะคะ แล้วแต่เครื่องของคนค่ะ แล้วก็คลิกเข้ามาในโคมนะคะ พอเราเข้ามาในหน้าของโคมนะคะ เราจะเจอ เราจะเจอการแจ้ง การแจ้งนะคะ เช่น การอนุญาตแอป ให้คลิกไปที่การอนุญาตของแอปนะคะ พอเราเข้ามาในการอนุญาตของแอปนะคะ เราไม่ต้องการให้บุคคลอื่น เข้ามาใน เข้ามาในความปลอดภัยของเราหรือการเข้าถึงข้อมูลต่างๆของเรานะคะ ให้ปิดทุกอย่างเลยค่ะ พอเราปิดทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ บุคคลอื่นก็จะไม่สามารถเข้ามาเข้าถึงข้อมูลต่างๆของเราไม่ไม่สามารถรับรู้ถึงข้อมูลต่างๆของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกออกมานะคะ คลิกออกมาแล้วเราจะเจอการใช้เนื้อหา การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลนะคะ การล้างข้อมูลเกี่ยวต่างๆที่เกี่ยวกับโคมนะคะ ที่เราค้นหาหรือสืบค้น หรือค้นหาข้อมูลที่เราต้องการนะคะ เราต้องการล้างข้อมูลนะคะ ให้กดไปที่ล้างข้อมูลค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ บุคคลอื่นก็จะไม่สามารถเข้ามา หรือเข้ามาในความปลอดภัยของเรา ในการเข้าถึงข้อมูลรู้ว่ารู้ข้อมูลของเราได้นะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ และเราจะทำคลิปอื่นๆ ออกมาอีกเยอะแยะนะคะ ช่วยฝากติดตามคลิปดูคลิปอื่นๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ